นี่เป็นการมาเรียนครั้งแรกของพี่ผักขมนะคะ ทาดามทาดามทาดาม เป็นไงบ้างคะมาเรียนครั้งแรก
อะไรฉันเรียนมาปีหนึ่งแล้ว
เลยนะคะ เป็นน้องปีหนึ่ง
อุ้ยน้องปีหนึ่ง อันอันนี้ปีอะไรคะ
ปีสองค่ะ
ปีสองค่ะเฮ้ยเราก็ปีสองค่ะ
เออ
ขึ้นปีสองกันแล้วเนอะ
ใช่แล้วแต่
ปีสามค่ะเนี่ย
โอ้โหอันอันคนไหนเยอะอายุเยอะสุดคะครูนี้เราได้ถ่ายบูมแมลงไปแล้ว และเราได้ถ่ายใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนไม่เคยมาหมอ
เหมือนแบบตามตามติดชีวิตในมอวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เต้นมากเลยค่ะพี่ผักวันนี้
เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นน้อง
ขายหอมพี่เนย
เอ้ย หนูซื้อ
อะไรนะไม่
ทำไมไม่ให้หนูฟรีอะคะ พี่เนยต้องให้หนูไปซื้ออีกเหรอ
ทุกคน จะแยกกับป๊าป๊าแล้วนะ bye bye พุงน้อยน้อย bye bye
กินคนเดียว
ใครบอก
หมดเนี่ยพาขวัญกินคนเดียว
ใครบอก อันนี้พี่ข้ามี่หน่อยกินไปทั้งหมด นี่พาขวัญกินแค่สองอันนี้ อันนี้คือเรื่องจริง
ของพาขวัญ
หนูคะ กินหมดปะคะ
ไม่หมดจ้า
ว้าว กี่โมงแล้ว โอ้โหสี่ทุ่ม
อ้าวไม่มีหรอ
พี่ฟ้าทำไมกินเยอะจังเลย
น้องวิวของน้องวิว
สั่งมาต้องสองอย่าง
กินปะจ๊ะว้าว แล้ว
พี่พาเมื่อไหร่กลับบ้าน
ไม่กลับแล้วนะ
ก็คือไปสนามบินเลยปะ
ไปเลยค่ะ